อย่าว่าแต่กะเทยเลยผมจะบอกอะไรให้นะพื้นที่ตรงเนี้ยตำรวจก็แย่งกัน ตำรวจก็แย่งกัน
มันคือการตัดตอนลูกค้า
อืม
ก็คือเหมือนว่าสมมุติว่าเราจะพูดกันตรงไปตรงมานะฮะเราอย่าดัดจริตว่า ประเทศเราเนี่ยมันไม่มีการค้าบริการ มันไปปล้นเขาแล้วหนีไปฮะปรากฏว่าทีนี้เนี่ย คนไทย ตกเป็นแพะในทันทีเลย
นักท่องเที่ยวที่เป็นประเภทนี้เข้ามาแล้ว overstay คืออยู่เกินกำหนดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.เนี่ยหย่อนยาน
จากกรณีการวิวาทกันของกระเทยฟิลิปปินส์และก็กระเทยไทยคุณผู้ชมนี้สืบเสาะเจาะข่าวเราจะมาขุดประเด็นให้มันลึกลงไปคุณผู้ชมถึงมูลเหตุที่ว่ามันเกิดเหตุเนี่ย เพราะอะไรคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยมันมีหลายกระแสน้องอามมันออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ากระแสที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดมาจากการที่ว่า กระเทยไทยเนี่ยถูกทำร้ายก่อนคือ20-2
อืม
ก็ว่ากันไปปรากฏว่ามันมีข้อมูลตัวหนึ่งนะผู้ชมปรากฏว่าเราไปเจอมามันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับเพราะต้องบอกว่า พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันคือพื้นที่ทำเลทองใช่ไหมคุณผู้ชม
ใช่
ปรากฏว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่กระเทยไทยกับกระเทยฟิลิปปินส์นะ มันยังมีกระเทยอีกมากมายหลายชนชาติ
คือถ้าใครเคยไปตรงซอยนานาสุขุมวิท11เนี่ยใช่ไหมนานาพร้อมพงษ์แรงต่างเนี่ยคือเราก็จะเห็นแหละจะมีกลุ่มสาวๆนะครับสาวประเภท2 LGBTQ เนี่ยยืนอยู่บริเวณริมถนนใช่ไหมพี่กาย
คือยืนกันเพียบเลยทั้งสาวไทยสาวโอ้โหเพียบไปหมดอะตะการตาถ้าใครเคยไปนะแต่ทีนี้ข้อมูลที่มันน่าสนใจเนี่ยปรากฏว่า
จับกลุ่มยืนกัน ต่างๆ อืม
มันมีชาวต่างชาติบางกลุ่มที่เป็นกระเทยนะฮะ เราต้องพูดอย่างนี้ที่เป็นกระเทยและที่ไม่มีเป็นกระเทยเนี่ย ก็มีเหมือนกันนะ
ใช่
พวกลักลอบเข้าเมืองอ่ะคุณผู้ชมทีนี้มันปรากฏว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้นเหตุมันอาจจะเป็นการ ลุกล้ำอาณานิคมหรือไม่
อืม
คือทีนี้เนี่ยพอมันเหมือนว่ามันแบ่งพื้นที่กันใช่ไหมด้วยที่ว่าตรงนั้นมันใหญ่มาก แนว BTS อ่ะ
แต่เดิมเนี่ยมันเป็นที่พูดง่ายๆคือมันเป็นที่หากินของกระเทยไทยอ่ะแต่วันนี้มันกลายเป็นว่าอาเซียนมาเลย
โอ้โหมันแบบมันมาหลายชนชาติเหลือเกินทีนี้พอไปดูข้อมูล
อืม
มันเป็นไปได้ครับผู้ชมที่เกิดเหตุเนี่ย มันคือการตัดตอนลูกค้า
อืม
ก็คือเหมือนว่าสมมุติว่าเราจะพูดกันตรงไปตรงมานะฮะเราอย่าดัดจริตว่า ประเทศเราเนี่ยมันไม่มีการค้าบริการ ตำรวจเขาจะมองไงไม่รู้นะแต่คุณผู้ชม
อืม
ราคาหรือเรท ค่าตัวเขาอะ มันจะแตกต่างกันหรือไม่ สมมุติกระเทยไทยเนี่ยเรา1,000อันนี้ตั้งไว้นะผู้ชม กระเทยฟิลิปปินส์อาจจะตัดตอนหรือเปล่า
อืมตัดราคากัน
ตัดราคากัน800 ทำให้ขุ่นเคืองหมองใจหรือเปล่า
อืม อืม
คือแน่นอนเวลาเขาไปเนี่ยเขาก็ต้องแบ่งพรรคแบ่งพวกอยู่แล้ว มึงพวกมึงกูพวกกูคือก็อยู่กันอยู่ในก้อนที่เดิมๆอ่ะและก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม มันเคยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ย มาหลายรอบมาก
บ่อย
คือทะเลาะกันบ่อยมากคุณผู้ชมไม่ใช่ครั้งแรกแต่เพียงแค่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันหยามศักดิ์ศรีเนี่ยกระเทยไทยเกินไป
ตีกันบ่อย
ปรากฏว่ามันมีอีกมุมหนึ่งน้องงามเรื่องนี้เนี่ย เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าเวลาที่กระเทยฟิลิปปินส์เนี่ยทำงาน ปรากฏว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ ใช้คำว่าต่ำทรามได้ไหม
อืม
คุณทำงานอย่างนี้นะไม่ผิดนะต้องบอกงี้ก่อนเราไม่ต้องโลกสวย แต่ปรากฏว่ามันเนี่ยกระเทยฟิลิปปินส์มักจะอ้างว่า ตนเนี่ย เป็นคนไทยเป็นกลุ่มอยู่กับคนไทย
อืม คือไปแอบอ้างว่าตัวเองเป็นคนไทยใช่ไหม
ใช่หรือว่าหนูเนี่ยอยู่กลุ่มกับคนไทยค่ะ ปรากฏว่าพอมันรับแขกไปใช่ไหมคุณผู้ชม มันไปปล้นเขาฮะ มันไปปล้นเขาแล้วหนีไปฮะปรากฏว่าทีนี้เนี่ย คนไทย ตกเป็นแพะในทันทีเลยฮะ
อืม
นี่มันก็คืออีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของ
ใช่
sex worker
คือถ้าไปย้อนดูสถิติเนี่ยพี่กายมีเยอะมากนักท่องเที่ยวที่เป็นประเภทนี้เข้ามาแล้ว
อืม
overstay คืออยู่เกินกำหนดนะครับเจ้าที่ตำรวจตม.เนี่ยหย่อนยานนะครับต้องเข้าไปกวดขันไปดูว่าเอ๊ะคนนี้อยู่มาคือเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ไปตรวจบัตรอะไรต่างๆดูนะครับแล้วก็จะรู้เลยแต่ว่าก็ไม่ได้มีการตรวจนะครับจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคือมันหย่อนยานอย่างบอกว่าคือมันเป็นการตรวจการของทางตม.ปกติเนี่ยตอนสมัยนึงเนี่ยก็จะมีการปูพรมไปตรวจใช่ไหมพี่กายแล้วก็จะเจอจะจับแต่พักหลังมาเนี่ยก็คือเงียบไป
อืม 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 อืม
นะเลยแบบกลายเป็นว่าเอ๊ะเวียดนามฟิลิปปินส์เนี่ยเข้ายึดพื้นที่
ยึดแบบยึดเลยอ่ะ
แล้วคือในประเทศไทยเนี่ยมันมีทั้งพัทยาใช่ไหมอันนี้คือเมื่อคืนที่เนี่ยยังไม่มีจากพัทยามานะ
อืม โอ้โหอย่ามาเลยดีกว่า
ถ้าจากพัทยามาโอ้โห
ยับนะ
น่าจะเละผมว่านะก็
ทีนี้เนี่ยมันน่าสนใจจริงๆกับประเด็นนี้ว่า
อืม
มันคือเรื่องของการลักลอบทำงาน sex worker หรือเปล่า
อืม
ประเด็นนี้เนี่ยโหมีกระเทยบางท่านนะ ก็มายืนยันนะว่า เป็นเรื่องจริงนะ
อืม
กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะว่า มันคือการ ตัดราคาแล้วก็คือตัดตอน เป็นการสร้างรายได้
อืม
คือเราเนี่ยโอ้โหอย่าไปมองว่าโอ้โหประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ดีมากเลยเป็นประเทศที่ไม่มีการค้าบริการเป็นประเทศเมืองพุทธจะไปมีอย่างนั้นได้ยังไง
อืม
โอ้โหเราบอกต้องบอก
พอมันมีปัญหาแบบนี้มันเลยกลายเป็นระเบิดเวลานะพี่ไก่นะ
มันเป็นระเบิดเวลา
พอสาวสองฟิลิปปินส์สาวสองเวียดนามเข้ามามากๆเข้านะครับสาวสองไทยก็เริ่มไร้ที่ยืนใช่ไหมแล้วยิ่งไปเจอกันไปแขวะกันไปตัดราคากันเนี่ยนะครับจึงเกิดเหตุการณ์กระเทย
อืม อืม อืม
2,000 คนเนี่ยมารวมตัวกัน
ก็ ก็คือเหมือนมันเป็นพื้นที่แย่งชิงพื้นที่สีเทาอ่ะ
แต่การที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับทางฝั่งของสาวสองไทยเองเนี่ยผมวิเคราะห์ว่าก็เหมือนเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองไปแล้วด้วยนะ
อืม นั่นน่ะสิ
จากนี้ไปเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐก็จะตึงเปี้ยขึ้นมา
คือมันมีกระเทยบางคนที่เขาไม่ได้ทำงานในซอยดังกล่าวอ่ะ
อืม
เขาก็บอกให้เข้าไปจัดการนะให้ตำรวจเข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูหน่อยว่าไอ้ซอยนี้เนี่ยมันมีอะไร ทุกวันนี้เนี่ยทำไมเราถึงไม่รู้นะฮะว่าในนั้นเนี่ย มันมีอะไรหรือว่าพี่ๆตำรวจเนี่ยทำไมเขาไม่ทราบ
อืม
อันนี้ก็ต้องไปถามว่าทำไมเขาไม่ทราบทีนี้เนี่ยการแย่งชิงพื้นที่สีเทาต้องบอกว่า มันมีทั้งกระเทยผู้หญิงแม้แต่ผู้ชายเนี่ย
อืม
ก็ปะปนอยู่ในนั้น
อย่าว่าแต่กระเทยเลยผมจะบอกอะไรให้นะพื้นที่ตรงเนี้ยตำรวจก็แย่งกัน ตำรวจก็แย่งกันไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยบอกเลยใช่ตำรวจก็แย่งกันเพราะว่ามันเป็นธุรกิจสีเทาบันเทิงอะไรต่างๆอยู่ตรงจุดนั้นเยอะและชาวต่างชาติเยอะ
มันเป็นพื้นที่ทำเลทองอะเนาะพูดยากมาก ครบวงจร อืม
นะตำรวจท้องที่นครบาลเนี่ยก็แย่งกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องติดตามมันต่อในเรื่องนี้เนี่ยแต่ตำรวจเขาก็ต้องบอกว่ากำลังตรวจสอบแหละนะแต่ว่าเป็นอันรู้กันอะคนไทยทั้งประเทศรู้กันว่าไอ้ซอยนานาพร้อมพงษ์เนี่ยมันมีอะไรและสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรครับ
อืม อืม อืม